ของใครขึ้นหนาแท้อืม ผ่านมาตั้งแต่หมูโอ้เหรียญด่วนด่วนเด้อบอกแค่เออ เออว่าจำเป็นเลยคือพวกมึงจะเหรียญผลเห็นบอกอืม เธอคลิปเก่าเธอคลิปหกยืมเบอร์คลิปเก่ากับมือคลิปหกกับมือบาทอืม
ครับปู่
เออนางสาวบางอ่อนเพิ่มพูนนางอัมพรปฐมอนันต์ นางงรักกองทุงเออนางหนูพื้นนางสิริพัฒน์เออรวมบุญมากพวกมันจำเป็นตามสถานการณ์อืมไม่จะเหรียญมาทำบ่เป็นหยังก็ลูกเออ อ้าวขอให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้อายุวันนะสุขภาพไรหึงหึงแล้วก็รวยโอ้จะมืออย่างก็มาของแข้งของขารุ่นนี้ไปไกลๆรุ่นเนาะลืม
ครับปู่
อืม อันนี้ผ่านมาทางช่องไอ
จ้าปู่
เออนางอาทิตยาพระวงค้ารวมข้างเกดื้อให้ตึกเมื่อคู่น้ำหนักหน่อยน้ำนองไอน้ำอ่าขอให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะจะลืมจะเริ่มคือจะมาหาดอกมหาพรอ่ะอืม อันนี้น้องตาต้าขอสะสมสร้างบุญนำไหนจ้าหนึ่งร้อยบาทขอค่าเทอมลูกเหน่เรือปู่ตอนนี้หัวปูหมดแล้ว <laughs> เรื่องตาตาเยี่ยม
ครับ
มันก็เป็นจังไงมันคือหัวปูค่ะเขียวบาทเขาเอง
บ่พี่บ่พี่ผมแม่ปู่
เออค่าเทอมบุญมาลอยนี่คือพ่อเสียค่าเทอมพลอยไว้ค่ะยืม
ฮ่าฮ่าฮ่า
คือพ่อออกหลายคนกับของ เยี่ยม
ครับ
ค่าเทอมลูกชายบ่เยี่ยม
จ้าพ่อ
หัวฟูหมดอย่างนี้พอเฮ้ยจังไหนวะจ้ะอืม เอาจังคือ อยากได้ค่าเทอมใช่ไหมอืมอ่าพ่อจะให้จัดเลย มือหนึ่งก็อือง่างจ่าจ้าอืมหางมันใหญ่ ค่าเทอม กับสิบเจ็ดบาทปะ สิบเจ็ดนะลูกนะอืมสิบเจ็ดบาทกับพ่อหรอกอืมบ่มากมากหรอกเรื่องสิบเจ็ด
จ้าเอา ทางนี้จ้ะปู่
เออหมดยัง
ของน้องไอ้จ้ะปู่
อันนี้ของน้องไอ้บอก
จ้าปู่
เออขอสะสมข้างบุญคือพ่อเออน้องไอ้เออมาแล้วน้องไอ้มาขอถวายอือพ่อว่าค่ะอืมอ่าให้ลูกดื่มมือแห้ง ให้เราเรียนให้ได้เป็นคุณหมอให้เป็นคุณครูให้เป็นนางสาวคุณเรื่อง
จ้า
ครับปู่
ไม่ได้เป็นนาย เรื่อง
ครับ
ช่วงลูกสาวเรื่องลูกสาวไม่ได้เป็นนายเลย
ครับปู่
เป็นนางคักค่ะ
เป็นนางนั้นเป็นนางนั้นบ่ปู่
อืม เออเป็นนาง ลืมว่าท่านพอหรอกเนาะอืม
ครับ
อ้าวให้เจริญเจริญทำมาค้าขึ้นกิจการงานเจริญก้าวหน้านะลูกนะอ้าวจะเริ่ม
จ้า
เกลียดตัวเอง
เอาแค่บักเอ๋บอก
ครับ
เอ้ยแค่บักเอ๋ขอกราบคารวะขอสะสมข้างบุญกับอีพ่อเอามือโขกมือรับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพไรหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญอืม
กราบคารวะครับ สาธุครับ
เอาจะเริ่มเป็นงานมาท่านนี้บ่ะ มาท่านนี้คือมือดื้อยังงอ คือเฮ็ดเพเวโพโวหาโฉดจะเรียกบือจะงอ อืมเออบักเสียเอก ไปเรื่องเสียเอกกับคุณเกวัน ขั้นบ่ไปเรื่องมันบ่เข่าคุณเด้ ว่าจะเกิดเรื่องพออย่างนี้รู้นะอืม น้องวันต้องไปนะเพราะน้องวันตีเลขปู่เก่งคุณนี่งอกกันนะเรื่อง
ครับปู
คือแค่พ่อยประตูโคโบ เอออีนางเกวันว่าคันว่า เออ นางปัญจรสท่ายือพ่อกับนางคำพลอยขันบือเนาะนายมงคลชัยนางทิดา หะรพันธ์นางจินดานางพิชพรบอกพัชพรบอกหรืออะไรนี่
พี่
พิษวัน
จ้าพ่อ
พิชพรนิตยากีระนั่งเออรวมบุญมาร้ายกูร้ายคนร้ายชื่อเสียงเรียงนามทั้งไม่เอ่ยนามก็มือ อ้าวให้ลูกรักมือถูกมือหลับมือถูกมือไม้อายุวันนะถูกขับพระหึงแล้วก็รวยนะเออหมดยัง
จ้าพ่อ
อืม
จ้าพ่อ
อันนี้ นายเอกชัยพวงหูงานกับอีนางวิไลวันกองก่อยขอจากสงครามบุญขอเงินจ่ายงวดเลขหน่อย <laughs> พอแค่ไม่งวดเลขลูกบอกว่ามึงจะงวดหรอก เออขอโชคขอราบขอโชคขอหมานำอือพ่อเนี่ยเร็วๆจะไปหยิบลอตเตอรี่เดี๋ยวนี้เพื่อจะได้ใช้หนี้เขาจะห้าล้านหมดหมดเยอะอีกว่ะ เอาก็คือเอาแค่ถ่ายมันไป ไปหยิบไปจับไปบอกเชื่ออื่นแต่ว่าพ่อใจดำอำมหิตถ้าพ่อไม่ช่วยมันก็ม้วนมรณะเนาะ
ครับปู
เอาอย่างนี้บอกเชื่อไปหยิบไปจับทันทีที่เขาเขียนว่าเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ขั้นว่าเจ็ดสิบมันเป็นคือสิบเอาเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์บอกเชื่ออื่นคุณจักบอกอืม เอออันนี้นายบุญมากมันยือใช้นางประภัยมันยือใช้หรือว่าป๋าหำอืม เอออันนี้นายบุญมากเนาะลูกเนาะ
จ้า
บุญได้ใช้เงาบุญได้ใช้กวงจังได้มาพอพบกันเออมากับคารวะอีพ่อมาขอแขกสมทางบุญนำอีพ่อเด้อพ่อเด้อให้ลูกร้านได้เฮ็ดได้สร้างห่วงบุญกันไปสำหรับผู้ขาเฮ็ดดูแล้วหำเฮ็ดดูแล้วหำน่ะหำพ่อเฮ็ดดูแล้วคือหำพ่อ
ขอ ขอมาแรงมาหันปู
อืมก็ฮู้จักกูแต่ว่าหำเฮ็ดดูแล้วหำพ่อ
จ้า
เออแต่ว่าของมือแรงนี่พอจะมาให้ก่อนเวลามันเป็นไปบ่ได้เด้อหำเอ้ยหำ หาแล้วเชื่อมันก็ออกก่อนเวลาเข้าใจยังลูกอืม เอาอย่างนี้พ่อถ้าอย่างนั้นพ่อไม่ได้กินก้อยดึกนะว่าค่ะมึงก็หำถวายมากเรื่อง
ครับปู
เออหำว่าขอเพื่อลูกเพื่อเต่าเพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อเอื้อพี่ใช้บุญละพ่อ เออเพิ่นอึเพิ่นอยากกับมือเพิ่นบ่มืออาจจะกินกับมือคือพอ ขอตัวเดียวตรงๆรถพอค่ะอืม ของามมือแรงน่ะพอว่าทางพ่อได้อาหารแรงพ่อได้แกงน้ำใหม่ชุบน้ำใหม่เรียกว่าค่ะ รุ่นนี้ประหยัดเนาะเนาะ ยุคประหยัดเอาอย่างนี้สองทุ่มครึ่งเนาะเครื่องอือหรือเครื่องอือหรือ
เครื่องรีนบ่ปู
อืม คือขอค่าอาหารการกินยังมือเรื่องโตเกียวโคโรด้วยพอบ่ขออีกขอโตเกียวสิบเจ็ดอืมพ่อก็บอกใจแค่นี้นะเด้อบุญมากเด้อ แต่แค่นี้เด้อบุญมากเด้อประไพเด้อ <laughs> ยังประไพ เอาปกพริกว่าแกงแค่น้ำไม้เด้อยังประไพ อืมแค่รู้ปกพริกว่าเผ็ดไปงอกอน
มี
เออพ่อมาคู่ว่าใครหลาย เออให้ยักกินให้อีพอยักไปใช้หลายแล้วมันเผ็ดอืมว่านี่เรียกว่าเผ็ดกว่าไหนก็ยืมอืมพ่อกินรู้กันยังว่า เออเป็นจังบุญจังคุณเนาะเออลูกร้านได้รวมเฮ็ดรวมขังรวมกินรวมท่านอืมอันนี้ของใครนะลูก ของนางปัทมาวารันตี้ขอกราบคารวะองค์ปู่ตาและปู่คือพระเขาเลขที่เก้าเก้าแปด วันนี้ลูกไม่มืออะไรมือแต่ขันห้า มือแต่ขันห้ามากราบคารวะอีพ่อกับเงินเก้าสิบบาทขันห้ากับเงินเก้าสิบบาท อีนางปัทมาวา ไม่เป็นไรถึงไม่มีขันห้า ก็ถวายแค่เก้าสิบบาทพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะดอกไม้มันหมด เยี่ยมขั้นดอกไม้เหมือนพ่อแต่ขันหาเนี่ยเยี่ยมแต่ว่าอันนี้มันมือดอกไม้แสดงว่ามันมือหานะมาเยี่ยมเนาะ
ครับปู่ ครับปู่
เออนางปัทมาวารตี้แต่งขันห้ากับเงินเก้าสิบบาทเนาะ เอออ่ะขอให้จงเจริญนะลูกนะให้มือโขกมือรักมือโขกมือมันอายุวันนะถูกขับพระหึงหึงแล้วก็รวยๆเออดอกไม้สวยดอกไม้งามลูกก็แรงลูกก็อืมเออ เออคือได้ห่วมบุญห่วมกุศลกันไป เรื่อยๆลูกก็อืมไม่เป็นไรเนาะ เออมือหน่อยหอยน้ำขาดเช็ดไปเรื่อยๆเด้อลูกเด้อสะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆเพื่อพบพุ่มภายในหรือปัจจุบันชาติของเข้านั่นนะ เออพ่อจะว่าดูไหนเสียเวลาว่ากัน เวลาผู้ใดมือคุณค่าของผู้จ่ายให้คุณค่าหลายก็หมู่ แม่บ่เริ่ม
ครับปู่
ขั้นฟังเป็นนะเริ่ม กองเงินอยู่ข้างหน้าเริ่มเริ่มขั้นฟังบ่เป็นอืม
แม่ครูว่าขอค่าน้ำมันปู
กองเงินอยู่ทางหน้า
กองเงินอยู่ข้างหน้าเริ่ม
เก้า ห้าเจ็ดศูนย์ ก็
ขอค่าน้ำมันอะไร
แม่ครูสิไปธุระจ้ะปู
คือไปงั้นคุณอะ
<laughs> ไป
ใบ
ไปเฮ็ดใบขับขี่
ใบกับขี้ปูตาเบิดจ้ะปู่
เอา เอาใบมันจะขี่กูบอกว่าใบจะขี่กระโดดนี่แหละ
ค่ะปู่
บอกแค่เองว่ามันว่าผิดบอก ใบขับขี่น่ะเขาไม่ได้ขี่ใบมันคือลูกเขาขี่รถคือ แม่ครูจะขี่รถพ่อไปไม่ใช่หรือ
จ้าปู่
ก็ขี่ไปทางไหนไม่ได้เฮ็ดหยังเลยล่ะ
ทำไม
ไม่ได้ขี่ไปมันขี่รถพ่อเลยล่ะไป
สาธุ
เพราะมันเป็นใบอนุญาตในการขับขี่ครับ
สาธุสาธุปู
เออมันเป็นใบอนุญาตก็ช่างมันแต่พ่อจะขี่รถ พ่อไม่ขี่ใบนะ
ให้แม่ให้แม่ครู่ขี่รถคันน้ำปูไปบ่ปู
เนาะ เอามาขี่รถพ่อขันตัวไปย่างไปเขาขี่เอิญว่าขี่
ครับปู
เออเยี่ยมกับปึกน้องเยี่ยม
อืม
เออบอกแค่เออ
ครับปู่
น้ำมันกับพ่อเติมหนึ่งมันไม่ได้เอาเงินบอกแค่เออเติมเลย ก็ขี่ไปค่ะบอกว่าขี่ฟรีแล้วรถพ่อ
คันใดอะปู่
ก็ขั้นรถของพ่อกันยังมาอืม
มันมีหลายคัน
ขั้นแดงดิเออนักกก่อนไม่รู้เรื่องเลยอืม เออเอาไม้แดงพ่อไปง่ายอืมจักบ่ จะไปทำใบขับขี่ก็ต้องขี่รถไม่ใช่ขี่กระดาษไปนะลูกนะอืมนั่นแหละจำใบบักเขือเอออืม เอาให้รักบ้านดูกับบักเขือเออคือผู้ครับอืม
ครับปู่
ครับให้มันดีเด้อ มือเสร็จพ่อครับ
ให้ปู่ไปเหยียบเบรกให้ไหมปู่
โอ้ ยใครพ่อครับบาทเดียวละหอดริ้วเลยเยี่ยม
ครับปู
รถคันไหนกับพ่อมือคันมาขวางเลยก็พ่อพาไปนะ แต่ว่าบักเขือเออไปก็คือเบิกเบิกงาเบิกรังเบิกงาเบิกรัง หมุนซ้ายหมุนขวาไฟแดงไฟดำ
<laughs> ไฟ
บ่มือไฟดำบอกเยี่ยมเอ้ยมีแต่ไฟแดง ไฟเขียว ไฟเหลืองบอกไม่คุ้มกันเด้อ
โอ้ย
แก้วไฟสีขมเลย คือมันถือของผ่านเลย ขั้นไฟเขียวผ่านตลอดแล้วลูกเนาะ
จ้าปู่
บอกไม่ครูด้วยว่าไฟเขียวผ่านตลอดปูตาผ่านตลอดติดไฟเขียวตลอดเนาะโอเคเนาะ
จ้าปู่
อ้าวให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขับไรหึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุครับ
สาธุ
สาธุ สาธุ
ไปจนเหี่ยว